เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่วันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ ณ พระบรมมหาราชวัง โดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ผู้บัญชาการเหล่าทัพ เอกอัครราชทูต ข้าราชการตุลาการ ทหาร ตำรวจ รัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตลอดจนประสบนิกร ร่วมกันลงนามถวายพระพร และแสดงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพรแก่ประสบนิกร ให้เตรียมกาย เตรียมใจ และเตรียมการไว้ให้พร้อมเสมอ เพื่อเผชิญและป้องกันแก้ไขความไม่ปกติเดือดร้อนต่างๆ ด้วยความไม่ประมาท ด้วยเหตุผล ด้วยหลักวิชา และด้วยสามัคคีธรรม ในการนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เล่มสีแดงแก่ผู้ไปลงนามถวายพระพรค่ะ